Dose Espresso Thailand จังหวัดอุดรธานี นับเป็นครั้งแรกที่แบรนด์ดัง Dose Espresso ของออสเตรเลียมาเปิดที่นี่ ร้านตกแต่งสไตล์ลอฟต์น่านั่ง บรรยากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นกาแฟหอมๆ ที่โชยมาเบาๆ เจ้าของร้านคือคุณนิ่ม บาริสต้าผู้เชี่ยวชาญเรื่องกาแฟเป็นอย่างมาก เมล็ดกาแฟที่นี่นำเข้ามาจากออสเตรเลีย ถูกรังสรรค์เป็นเมนูกาแฟชั้นเลิศอย่าง ลาเต้อาร์ต มอคค่าร้อน และวุ้นกาแฟปั่น นอกจากนี้ในร้านยังมีเรดเวลเวทเค้กซึ่งทำจากสตรอเบอรี่และแอปเปิ้ล ต่อด้วยเบลเยียมช็อกเค้ก และที่พลาดไม่ได้คือพิซซ่าโฮมเมดสไตล์อิตาเลียน การเดินทางมาที่ร้าน Dose เริ่มจากวงเวียนน้ำพุ ขับรถมาทางถนนโพสี เมื่อเจอสี่แยกให้เลี้ยวซ้ายเข้าซอยราชพัสดุ ขับมาจนสุดซอยก็จะเจอร้านอยู่ทางขวามือ ตั้งเยื้องกับที่ทำการไปรษณีย์ศรีสุข ถ้าใครมาไม่ถูกโทรสอบถามได้ที่ 0929919225